ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ กับความฝันดังปาฏิหาริย์ก่อนมีโอกาสได้เช่าเหรียญเนื้อทองคำ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมสำหรับที่มาที่ไปการที่มีโอกาสได้เช่าเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับรุ่นคงกระพันชาตรีก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับว่าคืนก่อนที่ใบจองที่จะออกปล่อยให้กับทุกท่านได้จองเนี่ยผมฝันครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะฝันถึงหลวงปู่อิ่มในความฝันนะครับมีโอกาสได้เข้าไปกราบสักการะหลวงปู่อิ่มก่อนที่ท่านเนี่ยจะเป่า กระหม่อมให้กับผมอ่ะท่านเอ้ยขึ้นมาอย่างนี้ครับว่าหลวงพ่อรัตน์คำว่าหลวงพ่อรัตน์นี่คือพระครูวิรัตพิริยาธรนะครับหรือว่าตาหลวงรัตน์เกจิอาจารย์ดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดโกษาวาสนะครับหรือวัดกระเป้าอำเภอคีรีนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมนี่เคารพและก็นับถือตาหลวงรัตน์นะครับผมเอาเหรียญของท่านเนี่ยเลี่ยมทองและก็พกติดตัวอยู่ตลอดนะครับที่มาที่ไปของตาหลวงรัตน์นะครับเสร็จคราวนี้กลับมาแค่ความฝันครับหลวงปู่อิ่มนี่ท่านก็บอกว่าพอท่านรัตน์ไม่ต้องหวังเวิร์ดนะเดี๋ยวผมดูแลให้เองปุ๊บคราวนี้พอฝันไปแล้วพอหัวเช้ามาผมก็นึกถึงความฝันนี่เรื่อยพอนึกความฝันนี่เสร็จปุ๊บนี่ผมก็ตั้งอธิษฐานจิตครับว่าถ้าว่าผมอ่ะยังพอที่จะมีบุญมีวาสนาในการที่จะได้มีโอกาสครอบครองเหรียญหลวงปู่อิ่มเนื้อทองคำรุ่นคงกระพันชาตรีที่ได้มีการจัดสร้างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ขอให้ผมสามารถที่จะเช่าเหรียญเนื้อทองคำทั้ง3เหรียญพร้อมกับเนื้อทองทิพย์อีก300นะครับในการจัดสร้างครั้งนี้ได้ด้วยความสำเร็จดังที่ใจมุ่งหวังด้วยเทิน เสร็จปุ๊บต่อมาอาจารย์แก้วนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลในเรื่องของศูนย์เช้านะครับผมประสานแก่อาจารย์แก้วเสร็จปุ๊บอาจารย์แก้วนี่น่ารักมากครับอันนี้ชื่นชมเลยและก็ติดต่อประสานงานอย่างรวดเร็วสักพักพ่อทักไปบอกเลยว่าสนใจที่จะเช่าเนื้อทองคำของหลวงปู่อิ่มเสร็จปุ๊บอาจารย์แก้วก็โทรกลับหาผมก็มีการพูดคุยผมบอกอาจารย์แก้ว ผมขออนุญาตรบกวนอาจารย์แก้วอย่างนี้ครับว่าถ้าจะให้ผมเนี่ยเช้าเหรียญเนื้อทองคำของหลวงปู่อิ่มรุ่นคงกระพันชาตรีครั้งเนี้ยขออนุญาตรบกวนช่วยผมในการรวบรวมเหรียญเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยทั้ง3เหรียญให้กับผมถ้าอาจารย์แก้วทำได้ผมก็ยินดีเลยที่จะวางเงินมัดจำหรือว่าชำระเงินไม่ต้องวางเวิร์ดเลยเรื่องเงินเนี่ยถ้าผมบอกว่าเอา เล่นจับ ผมเอาจริงเล่นจริงจ่ายจริงเรื่องเงินไม่มีปัญหานะครับเชื่อถือกันได้เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งอาจารย์แก้วก็โทรกลับมาหาผมว่าเฮียเหรียญทองคำทั้ง3เหรียญที่เฮียยะได้อะผมรวบรวมให้ได้สำเร็จแล้วนะ โอ้พอแกพูดแบบนั้นปุ๊บผมขนลุกเลยว่าโอ้มันไม่น่าเชื่อนี่คงเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่อิ่มจริงๆที่แกเมตตาช่วยในการอำนวยให้ผมสามารถที่จะเช่าเหรียญทองคำได้ทั้ง3เหรียญจริงๆนะครับผมขนลุกเลย นึกในใจว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ การที่จะรวบรวมเหรียญทองคำที่กระจายกันอยู่ผมเชื่ออย่างนึงไม่ได้อยู่กับคนใดคนหนึ่งเวลาจะสร้างอย่างนี้โดยเฉพาะเหรียญเนื้อทองคำนี้ จะถูกกระจายไปยังตัวแทนไม่ได้ให้ไปแค่คนใดคนหนึ่งแต่ถ้าว่ายะได้ก็แล้วแต่ ดวงแล้วแต่จังหวะจริงๆครับในการที่ต้องหาวิธีในการรวบรวมมานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากครับเป็นไปได้ยากผมก็เล่นพระมานานไม่ใช่เพิ่งเล่นพระนะครับเนื้อทองคำนี่เป็นเนื้อแค่เป็นเนื้อหลัก ทุกคนยะได้ครับดังนั้นเนี่ยในการที่จะรวบรวมมาอยู่ไอ้คนใดคนหนึ่งเนี่ยในรอบของการจัดสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยผมคิดเลยครับว่าสำหรับเหรียญของหลวงปู่อิ่มเนี่ยรุ่นคงกระพันชาตรีเนี่ยรอบนี้เนี่ยเชื่อได้สุดใจเลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเลยนะครับว่าต้องเป็นเหรียญเนื้อทองคำหรือเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์ที่อยู่แค่ผมไม่ใช่เลยทุกเหรียญทุกเนื้อสำหรับรุ่นนี้นะครับของหลวงปู่อิ่มรุ่นคงกระพันชาตรีทุกเหรียญทุกเนื้อผมเชื่อว่ามีความขลัง มีอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลวงปู่อิ่มเนี่ยมาทางสายเขาอ้อซึ่งเข้มขลังในเรื่องของความคงกระพันชาตรีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้สำหรับเหรียญคงกระพันชาตรีของหลวงปู่อิ่มในรอบนี้ และเชื่อตะว่าอนาคต เหรียญรุ่นนี้จะเป็นตำนาน และก็จะประเมินมูลค่าไม่ได้ และหาซื้อจับจองกันยากมากในอนาคตดังนั้นวันนี้นะครับใครที่ มีโอกาสได้ถือครองนะครับก็ขอแสดงความยินดีจากใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงแล้วขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องราว EP ถัดไปวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับหลายคนสอบถามผมมาอย่างแรงว่า ปกติผมไม่ได้เล่นพระเนื้อทองคำสายใต้เลยทำไมรอบนี้ถึงได้ลงมาเล่นพระเนื้อทองคำสายใต้นะครับ ก็เรียนกันเนี่ยครับตามความสัตย์จริงเรื่องที่ผมได้มาสื่อสารกับทุกคนได้รับฟังนี่แหละครับว่าเนี่ยคือที่มาที่ไปดังนั้นเนี่ยผมเลยเชื่ออย่างสุดใจเลยครับว่าเหรียญคงกระพันชาตรีของหลวงปู่อิ่มเหรียญนี้ครับ ไม่ธรรมดาเข้มขลัง นะครับเก็บได้เก็บจับจองไว้นะครับใครแค่มีโอกาสคงจะจองกันไม่ได้แล้วนะครับเหรียญออกหมดแล้วตอนนี้ก็ถือว่าใครที่ได้ถือครองอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวก็มาพบมาพูดมาคุยกันอีกนะครับครับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ